ไอ้เศษสวะเอเลี่ยน นั่นแหละคือสิ่งที่แกมองฉันผิดมาตลอดเล็กซ์ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันฉันฉัน
มึงเล่นอะไร
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมแอดป้อง TOMMYZEE นะครับวันนี้เรากลับมาเล่น อาร์ วี กันหน่อยหลังจากไม่เล่น อาร์ วี นานนะครับ เรามาเล่นกับคู่หูไม่ใช่ดิมาเล่นกับเทพพระเจ้าดีม
อยู่คู่เกย์
คู่เกย์ที่อะไรดีมวันนี้ผมจะมาเล่น Superman นะครับ ฉันก็เป็นมนุษย์
เออโคตร
ฉันรักฉันฉันก็เป็นขอไป offlane ขอไป offlane ขอไป offlane ไอ้ดีมแบนซินเนเทียแบนซินเนเทีย
เปิดมาเลยเปิดมาให้หน่อย
ตัวเฮียตัวเฮีย
กูลืม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูแบนอะไรก่อนนะ
เปิดมาเร็ว
ฉลามตัวไอ้เหี้ยตัวเอาเปรียบชาวบ้าน
ซินอยู่แล้วแหละอยู่ในไลฟ์
ซินอยู่ป่าซินอยู่ป่า
ตายอยู่ไหน
หาอยู่เบนเบนบ้านเหี้ยอย่าให้มันหลุด เอออย่าให้มันหลุด ฉันก็เป็นมนุษย์ เหมือนกับทุกคน ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้เล่นแรงโคตรนานนะไม่เล่นมาสามสี่เดือนแล้วกูกดมากูเป็น Superman กันเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็นตัวของ Superman นะครับ เนื่องจากผมไปดู Superman มานะแล้วผมอิน อินกับบทฉันก็เป็นมนุษย์ เหมือน
อินกับหนังมากเกินไป
เหมือนกับทุกคนฉันฉันรักฉันฉัน yes โหด
กลับมาเล่นในรอบหกเดือนจึงไม่แตะเกมเลย
ไม่กูลงคลิปล่าสุดอะไอ้เหี้ยสี่สี่ห้าสี่ห้าเดือนที่แล้วใน YouTube อะ
มึงลงไงแต่ก็ไม่ได้เล่น
แล้วกูเพิ่งกลับมาเล่นไอ้เหี้ย อยู่ rank Commander แล้ว
เนี่ยกูสดร้อนๆเลย
ไอ้ข้างๆ rank กูนี่ rank เหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัตว์ rank Plat
กูบอกแล้วกูไม่ได้เล่นนะ ตอนแรกอยู่ อยู่คอมนะแต่สักพักก็ปล่อยไหล
อืม ไม่เล่นแล้ว
หมด passion ในการเล่นก่อน
แล้วไปเล่นอะไรแทน
Roblox
Roblox ไอ้เหี้ยเล่น Roblox
เกมเกมยอที่ เป็นคู่เลย
เล่นไงไม่เคยหมด passion
ถูกต้อง
เพราะเกมมันเยอะเกินกูเล่นไม่หมด
เกมเป็นล้าน
มันเอากิลเดอร์มาชนเลนกับกูอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหยียดหยาม clan ซุปเปอร์มวยอ่ะ
Do what's right.
กูเป็นมนุษย์นะเว้ยเหมือนกับทุกคน กูกลัวเป็น กลัวกิลเดอร์ offlane กิลเดอร์ offlane ยังไม่เดินมาว่ะเดมไอ้ยมันเดินมาแล้วมันอยู่หน้ากูเนี่ย อืม
No one is above the law.
เฮ้ยมีใครมาหากูปะ
อย่างนี้ เพราะกูไล่ไป ที่โซโล่มึงตีกูกูตี
Never give up.
เยสเยสเยสมีชงมีเชิงอุ้ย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 เอาดีดิไอ้เหี้ย
เอากูตายไปไหนไอ้ตอง
ฉันก็เป็นมนุษย์ ไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยเอาเฮนี่เขาบอกว่าขนาดกูไม่ได้นาวีนานนะ
Shake it off.
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
สวยสวยเออ
ยังยังยังจับทางได้อยู่ ออกซับเลยเดี๋ยว
ออกล้างดีกว่าวะเฮียตัวไอ้นี่มันเยอะ
ซีซีเยอะจริง
นี่เจอกูต่อยไปทีนึง อะไรมึงหาอะไรมึงหาอะไรมึงหาอะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรู้นะมึงมา
เอ๋
อ้าวเจอกูหลอกเชิงเจอกูหลอกเชิง อ้อยมันยังเล่นได้เหรอวะทุกคนผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นอ้อยนะ
And justice.
อ้าวจะเล่นกูเหรอ
เข้ามาดูเฮฮานะครับ
มันจะฆ่ากูไอ้เหี้ย แค้นกูจัดเลย
ถูกเย็ดตูด
อยู่
เรียบร้อยหนึ่ง อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำอะไรจ๊ะ เฮ้ยหนีออกไปได้นะมึงไอสัตว์ อย่าให้กูเป็นมนุษย์ ต้องมีเพลงมันต้องมีเพลงไว้ทุกคนเคยฟัง All All the Star ไหมของ Kendrick อะ ไอเนี่ย เอส เอ็น เอ อะ เอส เอ อะ
ตี
เฮ้ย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 ข้าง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 
เออ ตาย
ข้างข้างเอ้ยเดี๋ยววอร์มมึงต่อเลยเลเตอร์ล็อกดิ
มันไม่ได้ โดนไม่ตอนมาเกิน
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉัน ฉัน ฉันกลัวเป็น
เอ้ย
เจอแล้วนี่โม
เฮ้ยเกินเกินเกิน
ไอ้ควายเจอกู
เกินไปเกินไปเกินไป
เหี้ยแม่งงง Superman มาจากไหน เห็นไหมกูบอกเดี๋ยวดีมาลอดอะมันชนะไอ้นี่เว้ยแต่มึงระวังนะโจ๊กเกอร์มันตีแรง มาลอดมันสู้ไอ้นี่ได้อยู่
ที่ตลอดเลย
ไอ้เหี้ยเสียสองดิเจอพวกกูมาปิด มันล็อกกูทันนะเว้ยแต่ว่ามันล็อกตอนแอนิเมชันเป่ากินปากกูมันออกไปแล้ว
I will protect the innocent.
เฮ้ยเลนล่างยังไง เฮ้ยกิวเดอร์ไปเติมล่างเหรอวะ เชียนันแขนเชียนันแขนเชียนันแขน
เอื้อ ไม่นะ
กูไปทันปะวะ
ไม่นะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ตอนแรกจะเติมมาหน่อย ตอนแรกคือกูจะปิดอ้อยอ้อยไม่ตายเฮีย
แต่ตาคนไม่เห็น
ใช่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 เกือบตาย
ก็เสื้อมัน เป็นอะไร
เฮ้ยมันบ้าข้างตีที่อะไรเลนล่างอ่ะกูตีบนละ
ไม่ได้เดินเดินได้อยู่
โป๊ะ
อย่านั่งไม่เป็นไร
โป๊ะ โป๊ะ อ้อยตัวนี้มันเก่งอะดีมทำมาเล่นไป
มีเชิงอยู่มีเชิงอยู่
เมียมาละ
แต่เชิงมันต้องถูกต้น
อุ้ยเฮ้ยร้องร้องร้อง
บอกเชิงตั้ง
เฮ้ยมาดิสัตว์มาดิมาดิ เอ้าไอ้เหี้ยมันตายได้ไงวะ
ต้นปลายผมอ่ะ
ไม่อยู่ดีแม่งตายเฉยเลยอ้อยอ่ะแต่โตโร่มาเติมกูเหี้ยกูโดนโตโร่ shutdown ใช่ใช่โตโร่แม่งซีซีหนาจัดกูไม่ชอบเลยตัวแม่งน่าเกลียด
คือต้องบอกว่าฝั่งนู้นซีซีเยอะ ต้องไปตั้ง
กูกระทุ้งเลเตอร์ไปทีนึง
เก็บอยู่นั่นอ่ะ
เฮ้ย
เราขึ้นเข้าเลย
ตัวแม่งแรงไอ้เหี้ยต้องออกกันเวท กิลเดอร์อีกตัวหนึ่ง
โอ้เวียดเวียดจัดเลย
เอามาดิ เฮ้ยเฮียกูตายสัตว์เอ้ยลูเมียไปไหนเนี่ยมึงไปเอากิลเดอร์โอ้กูเหลือจะเชื่อ เฮ้ยสวยได้สองคุ้ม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 ได้สามได้สามทีมเดี๋ยวโจ๊กตัวเดียว เอาหมดหมด โดนเพื่อนกูปิกปาด เชี่ยอ้อยนี่แค้นกูจัดเลยนะแม่งจะฆ่าเดี๋ยวกูเฮีย
โหนบาโหนบาเพื่อมาหาเธอ
ฉันก็เป็นมนุษย์ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคน
เธอคือรักแรกของฉันไง รักแรกจริง
ฉันจะรักเธอ
เออเรื่อง
เอา
จากฟ้าดินสลายเอาบินไปแล้ว
เอา เอา เอา
ทำไม่ได้
โดนเป่ากินปากสองทีลมหายใจหอมสดชื่น
คอนคู
เฮ้ย
I will protect the innocent.
อ่าอย่าตลกมึงอย่าตลก
เฮ้ย นิดเดียว
ใครบอกมึงจะหนีไปไหน เฮ้ยจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน
หนีไปเลยหนีไปเลย หนีไปเลย
ตายเนี่ยฉีดแม่งเลยสัตว์กวนส้นตีน
ระเบิด
นี่นี่กวนตีนนะ
ระเบิด ใจเย็น
ทุกคนครับตอนนี้เกมเราก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับทีมเราค่อนข้างเล่นแรงอย่างเป็นระบบ ผมตีป้อมก่อน
มีคนเติมสาม
เฮ้ย
เติมสามตัวเติมสามตัว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ไอ้เอ้ยเอาเอาเอา
มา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 
จะโดดเหรอ
อยู่ได้อยู่ ปุ๊บปะวะ
ไม่คุ้มเพราะกูไม่มีอันติไม่คุ้มเพราะกูไม่มีอันติ เฮ้ยเอาเพื่อนเล่นแล้วกูไปเด
เอาเลย อยู่ได้ตายเลยตาย เดี๋ยว เลย
นี่ไงตายซะ
เดี๋ยว เอาเลย ผมแล้ว ได้ตัวป่ามาเลย
อือแต่เราเสียสามนะเว้ยแต่ได้ป้อมอยู่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะป้อม ได้ป้อมสองป้อมเลยเจ๊
ปล่อยแม่งตายห้าแล้วโดนกู
จี
โดนเลเซอร์
ผมรู้แต่ว่าอ๋อ
ชัวชัว อยู่ไหนกันวะ
ไอ้มันบางๆตัวดูเนี่ย
มันจบแล้วล่ะอ้อยตัวมึงไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนละ
เฮ้ยอย่าท้านะ
กู Superman นะเว้ย
เดี๋ยวมันเปิดอติตอนท้ายนะเลย
กู Superman นะเว้ย
นางก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
ฉันก็เป็นมนุษย์ ฉันรัก
ฉันรับไม่ไหว
ไอ้แย่ทั้งเรื่องอ่ะกูจำได้อยู่ประโยคเดียวแหละ ขนาดนี้ล้อเล่นอีกหรือ
เยอะ มันมาห้าตัวตรงกลาง คนเยอะมาก เอาดาบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 แรงแรงแรง
แรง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 
ใจเย็นบร
แรงนะแรงนะ กูออกมูลาให้อีกชิ้นหนึ่งด้วย
โอ้โหจะต้องลบนะบร
บอกมูลาให้ชิ้นนึงด้วยเผื่อมึงไม่ตายเฮ้ยใครเล่นอ่ะอุ้ยแต่ชิวชิวดิม
เปิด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 
ชิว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 
เปิดมัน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 เปิด โซโล่เปิดเพื่อนตาย มันล็อกมันล็อก
ใช้กันเป็นมนุษย์
มันล็อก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 
ตายไล่สัตว์ เหลืออ้อยคนเดียว
เอ้ยมันล็อก นายคิดจะล็อกฉันอ่ะนายก็ตายแล้วเพื่อนเลยอลิเตอร์
อ้าวเหลืออ้อย
เอามาแล้ว ตายไหมไม่ตายจะต้อง
ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดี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 
ไอ้ยิงให้ไอ้ยิงให้
บอกไว้อ้อยมึงอย่าหลอน
นี่ต้อง
บอกมันโดดไปดิ
ผมจะโดดเขาป้อมมาได้อ้า
ดีมึงทำอะไร
ยิงป้อมไป เยี่ยมมันตีไปนะ
ถูกเย็ดตูด
อุ้ย อุ้ยไอ้ที่โจ๊กตายสัตว์โคตรแรง
เปิดเลย
แค่เป่า ก็เสียว กูว่าอ้อยแม่งเป็น smurf แน่เลยมาแบกคนอื่น
แล้วก็เสมอเหมือนกันนะ
นะ
แล้วก็เสมอเหมือนกันนะ
smurf เหี้ยอะไรกูอยู่ rank ไอ้นี่กูอยู่ rank Commander
แพ้ กูอยู่แพ้ไปเยอะ
ไม่มึง rank Plat ตามฝีมือมึงไม่เล่นนานเฉย
ไม่จริง
ไม่ได้มึงไม่ได้สมัครไอดีใหม่มาเล่นนั่นหน่อย
เห็นไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอาอ้อยไอ้เหี้ยอ้อยมันเอาแวนมึงน่ะแวนมึงตายน่ะ ช่วยมันดิ เล่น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 ดีมเล่นอย่าไปกลัวมัน
ได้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  ที่เราตาย
คุยคุยคุยกูมาแล้วกูมาแล้ว มึงหนีไม่รอดหรอกโตโร่ บอกทีมึงจะหนีไปไหน ชั่วโอ้ตายไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันเลือกเจ็ดพันนะเลย
ชั่ว
มึงปล่อยอย่างงี้ไม่น่าจะต้อง
กูบอกแล้วกู Superman
เลือดเจ็ดพันมึงเป่าไปสองร้อย
กูเป็นมนุษย์ไง มาไม่มีอเลเตอร์กูชอบเลยเข้าทางกูเลยทีนะ ดูนะ
มึงเป่าซะแบบไม่ไม่ใช่อ่ะ
มึงมึงดูนะมึงดูกูมึงดูกูมึงดูกู
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ดู
เออดูอยู่ดูอยู่ดูไว้ ชั่วเฮ้ยแม่งติดอมตะ
ไม่โดน
ว้ากูตาย ดีมดีมอย่าโดดไป อ๋อตายตายตาย
ไม่ต้องล็อก
ไอ้ดีมดีมดูดเกาะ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  มึงไม่ดูดเกาะแล้วดีม
มันดัก
ไอ้เหี้ยแม่งกดอมตะสวนกูทันถ้ามันกดถ้ามือมันไม่ไวนะ แม่งแตกแล้วเฮียแค่กูเป่าก็ตายแล้ว
ไม่ดี
ปึ๊บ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 
ไม่มีตัวลงไป ไม่มี
ดูนะ
ดูอยู่
อ้าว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 
โดนใครเลย
ไม่กูต้องช่วยอ้อยก่อน ช่วยแม่งยังไงอะ
ช่วยยังไง
เฮียนี่ก็จะเอากูเนี่ย
ช่วยยังไง ลุกไปแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวมึงโดนแมนกูนะมึงโดนแมนกูตีนะ
เบ๊ะเบ๊ะ
เฮ้ยมันวาบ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 แมนเปิดตีหนึ่งสองสามปิ้วหนึ่งสองสาม
ไม่
ไม่ทันโดนแมนกูตีแตก Victory แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราชนะ ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่สุ่มมา นี่ไงชีวิตมึงติดบวกอะ มึงไม่เคลียร์ creep อะ
และเป็นอีกครั้งที่ เราสามารถจัดการเวลาได้นะครับ
ขอบคุณ Superman และมาลอด เฮ้ยทำไมกู M ทุกคนทำไมผม M
เกินไป
M เฉยป่ะ เกมนี้กี่นาทีจบวะ อ่า ได้ดาวหนึ่ง commander หนึ่งสองดาว
How can I help?
เอ็ม วี พี ด้วยนะครับทุกคน เอ้ย ขอดูฝั่งตรงข้ามหน่อยดิ เนี่ย ไอชิดีม อ้อยแม่งสี่สิบเจ็ดดาว
สอง
เฮียกูยังไม่คอนเลย กูกดเจอสี่สิบเจ็ดดาว
เหี้ยมันจะไปกอเลียแล้วน่ะ
เฮียแม่ง กูบอกแล้ว กูว่าแล้วอ้อยแม่งเล่นเก่งแปลกๆ
มันจะขึ้นกอเลียเออมีคนหนึ่งถึงเก้าดาว
กูบอกแล้วมันมีแต่คอนทั้งนั้นไอ้เฮียฝั่งนู้นอะ
ไอ้เหี้ยกูนี่คือกากอยู่ในทีมใช่ไหม ใจ โอ้
เอ้ยแพ้ rank Plat นะเว้ย rank Plat กู
อะไรแม่งเลย
rank Plat กูสิบ kill นะเว้ย มึง rank Plat กูสิบ kill นะ
เหี้ยไปแล้ว สงสาร
แพ้ rank Plat สิบ kill นะโอเคครับทุกคนก็ต้องขอจบกันไปเท่านี้นะครับสำหรับคลิป เล่น Superman กับพี่ดีมนะครับเพิ่งกลับมาทำคลิป ก็เป็นไงบ้างทุกคนถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็คนที่ผมจะพามาเล่นในคลิปต่อไปนะครับอาจจะเป็นไอดีมเหมือนเดิมนะครับแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันครับทุกคน
บ๊ายบาย